สวัสดีครับท่านประธานโต้งกับเจฟครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการจำของผมบ้างนะครับ ในเรื่องของพิกัดยาสามสิ่ง พิกัดตรี แก๊กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตามของอาจารย์อ่ำนะครับ แต่ว่าผมมีวิธีที่ผมใช้ดังต่อไปนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเริ่มต้นที่พิกัดแรกพิกัดตรีผลา ผมจะแบ่งวิธีการจำของผมเป็นสามขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือง่ายก่อน ง่ายก็คือเราจะจำชื่อตัวย่อนะครับ เพกไทยป้อม ตรีผลาเรารู้แล้วว่าคือเพกไทยป้อมนะครับ ด้วยตัวย่อนี้เราเราค่อนข้างคุ้นละ ทีนี้ระดับที่สอง พอเราได้ระดับที่หนึ่งแล้ว ระดับที่สองก็คือเพกเพกอะไร เพราะว่าเพราะว่าข้อสอบเขาจะรู้ว่าเราท่องแบบนี้ เขาก็จะไปถามไอ้ตัวหน้าเรานะครับ งั้นเราจะดักขั้นที่สอง อันนี้ก็คือระดับกลาง ระดับกลางเพกคือเพกอะไร ลูกสมอนะครับ ลูกสมอพิเภกเราใช้ลูก <coughs> ไทยก็ลูกสมอไทย มะขามป้อมก็ลูกสมอลูกมะขามป้อมนะครับ ดังนั้นในระดับที่สองจะเป็นส่วนอะไรเราจะต้องจำให้ได้แน่นขึ้นนะครับ ส่วนที่สามทำอะไร ส่วนที่สามก็คือจำความหมายของชื่อพิกัด อันนี้ระดับที่สาม อันนี้ระดับที่สาม ชื่อพิกัดแปลว่าอะไรนะครับ แล้วก็สรรพคุณอะไร อันนี้เป็นส่วนที่ยาก ยากสุดนะครับ โอเคครับ ขั้นที่สามของผมก็คือเราจะดูว่าคำแปลของมันก่อนนะครับ ผลาก็ผล ผลาก็ผล เพราะฉะนั้นผลนี้คือหมายถึงผลไม้สามอย่างนะครับ เชื่อมโยงกับคำว่าผล ความหมายคือผลไม้สามอย่าง สรรพคุณ สรรพคุณอะไรครับ สรรพคุณก็คือเราใช้ปิตตะ วาตะ เสมหะ เขียนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ปิตตะ วาตะ เสมหะ แล้วให้วนตามเข็มไป เราเริ่มที่ต้นตัวแรกก็คือปิตตะก่อนนะครับ สรรพคุณแก้ปิตตะ แก้วาตะ แก้เสมหะ ในกองธาตุฤดูอายุกองสมุฏฐาน คำหลังนี้มันจะเหมือนกันหมด งั้นสิ่งที่แตกต่างก็คือเราจะจำอันนี้นะครับ โอเค พิกัดที่หนึ่งผ่านนะครับ พิกัดที่สองครับ ตรีกระดุก ตรีกระดุกเราใช้สูตรท่องอันดับแรกว่าขิงพริกดีนะครับ ขิงพริกดี อันนี้เราก็จะคุ้นกันเช่นกัน นี่พอขิงพริกดีในขั้นที่สอง ขั้นที่สองเราเติมให้ครบครับว่ามันอะไรขิงนะครับ อันแรกคือเง่าขิงแห้ง เง่าขิงแห้งตรงนี้เราต้องเพิ่ม เพิ่มเง่าขิงแห้งด้วยนะครับ แล้วอันที่สองพริกอะไรพริกก็คือใช้เมล็ด ใช้เมล็ดพริกไทย ดีปลีตัวนี้สำคัญ ดีปลีตรงนี้ใช้ดอกนะครับ มันจะมีในพิกัดอื่นอีกนะครับ แต่ดีปลีตัวนี้ใช้ดอก อันนี้ตรงนี้ตัวที่สำคัญทีนี้ตัวดีปลีที่ใช้ดอกเนี่ย ตีกระดูกผมเชื่อมโยงกับคำว่านี้กับคำว่ากระดูกนะครับ กระดูกดอกมันเข้ากัน ดอดอเหมือนกัน ดอกกับดุกนะครับ ดอกกับดุก เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงตีกระดูกก็ดอกดีปลี ไม่ใช่ดีปลีเฉยๆ มีคำว่าดอกด้วย อันนี้ step ที่สองเนี่ยผมอยากจะขอให้จำจำรายละเอียดเขาให้ได้นะครับ ขั้นอย่างอย่างแรกก็คือขิงพริกดีเราได้ละ ขั้นที่สองเราเติมใช้เวลากับเขานิดนึงนะครับ เง่าขิงแห้ง ใช้เวลากับเขานิดนึง พริกเพิ่มเป็นเมล็ดพริกไทย มีเมล็ด มีเมล็ดอยู่ข้างหน้านะครับ ดีปลี ดีปลีขอเพิ่มดอกด้วยนะครับ ดอกดีปลีตีกระดูก โอเค ขั้นที่สองเราได้แล้ว ทีนี้ก็มาหาวิธีการจำความหมายแล้วก็สรรพคุณกัน ความหมายเนื่องจากว่ามันเป็นขิงและพริกและดีมันเผ็ดหมดเลย ทั้งหมดมันเผ็ดนะครับ เมื่อมันเผ็ดก็คือความหมายแปลว่าตัวยาที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน โอเค เราเชื่อมโยงแบบนี้ เชื่อมโยงว่าขิงพริกดีเผ็ดหมดก็เป็นตัวยาที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อนครับ นี่เป็น step ที่สาม สรรพคุณล่ะครับ step ที่สาม อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ของตีผลาเราเริ่มสตาร์ทจากปิตตะวาตะเสมหะนะครับ เราหมุนลงมาเรื่อย อันที่สองของตีกระดูกเราก็จะหมุนเริ่มที่วาตะครับ วาตะเสมหะ แล้วก็ไปปิตตะ วาตะเสมหะ ปิตตะ หนังสือตรงนี้เขาพิมพ์ผิดนะครับ วาตะเสมหะ แล้วก็ปิตตะ อันนี้ไม่มี โอเคครับ คำหลังเหมือนเดิมในกองฤดู ในกองธาตุฤดูอายุกองสมุฏฐาน งั้นอันที่สองเราก็ได้นะครับ ไปต่ออันที่สาม พิกัดที่สามครับ พิกัดตรีสาร จำชื่อนะครับ step ที่หนึ่ง เพลิง ค้าน พลู เอาตัวย่อก่อน เพลิง ค้าน พลู ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็น่าจะคล่องเพลิง ค้าน พลูอยู่นะครับ บางทีก็จะมีเจตค้านช้า อันนั้นแล้วแต่ ผม ผมท่องเพลิง ค้าน พลูนะครับ ขั้นที่หนึ่ง เพลิง ค้าน พลู ขั้นที่สองครับ ผมค่อยเติม เพลิง ผมเติมอะไร ผมเติมรากเจตมูลเพลิงเข้าไปด้วย ใช้รากนะครับ อันนี้ใช้ราก อันที่สอง สะค้านล่ะ สะค้านใช้เถา เถาตัวนี้สำคัญครับ เพราะเดี๋ยวมันมีอีกพิกัดหนึ่งที่เป็นสะค้านเหมือนกันแต่ใช้ลูกครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูเลย ก็คือพิกัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พิกัดตรีวาตผล ตรงนี้จะใช้ลูกสะค้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้มันจะทำให้เราเสียแต้มตรงนี้ได้ถ้าเขาเล่นตัวตัวนี้ว่าเป็นลูกหรือเป็นเถานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาแม่นนะ เราเอาแม่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องจำด้วยว่ามันใช้ส่วนไหน นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า step ที่สองเนี่ยเราจะเอาให้แม่นว่าเราใช้ส่วนไหนนะครับ เถาสะค้าน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นรากชาพลู พลูก็คือใช้รากนะครับ เช่นเดียวกันครับ ทำไมเราต้องจำระดับที่สองด้วย ก็คือทำไมต้องจำรากตัวนี้ ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันไปสับสนกับอีกอันครับ ก็คือพิกัดที่สิบเก้าตรีเสมหะผล เห็นไหมครับ มันจะเป็นลูกชาพลู เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องจำนะครับ โอเค ย้อนกลับไป งั้นให้เวลากับมันนะครับ จำให้ได้ว่ามันเป็นส่วนไหนด้วย ตอนนี้ราก ราก ในเวลาผมท่องตีสารนะครับ จะบอกว่าเลยว่ามันเป็นรากทั้งคู่ มันเป็นรากทั้งคู่นะครับ แล้วก็เถาตัวสคานนี่ใช้เถา โอเคครับ ขั้นที่สอง เมื่อเราใช้เวลาตรงนี้มันได้ปุ๊บไป step ที่สาม คำแปลของเขาคือตัวยาที่ให้คุณในฤดูหนาว ในฤดูหนาวผม ผมโยงกับคำว่าเพลิง เราสตาร์ทที่เพลิงใช่ไหมครับ เพลิงเนี่ย ร้อน คือทั้งหมดนี่มันร้อนหมดเลย จำว่าทั้งหมดนี่มันร้อนหมดเลย ร้อนก็ให้ความอบอุ่นครับ พอมันอบอุ่นก็ให้คุณในฤดูหนาว ร้อนอบอุ่นให้คุณในฤดูหนาวนะ แล้วเราก็จะได้ เราจะได้คำแปลตรงนี้ละ ส่วนสรรพคุณของเขายังเป็นวงเวียนนะครับ วนขวาเหมือนเดิมปิตตะวาตะเสมหะ แต่คราวนี้สตาร์ทที่เสมหะ แล้วก็ไปปิตตะ แล้วก็ไปวาตะนะครับ เสมหะ ปิตตะ วาตะ หนึ่ง สอง สาม สาม ลำดับนะครับ แล้วก็แก้ในกองธาตุฤดูอายุกองสมุฏฐานเหมือนกัน โอเค นี่ก็คือสามพิกัดแรกนะครับ ต่อไปพิกัดที่สี่ครับ ตรีสุคน ตรีสุคนตัวนี้ยาก ตัวนี้จำยากอยู่ ผมใช้คำว่าสุคนเนี่ยนะครับ เอาสอเสือเป็นตัวตั้ง เอาสอเสือเป็นหลักเลย เป็นตัวช่วยจำสุคน เอาสอเสือเป็นประธาน แล้วตัว ตัวเภสัชวัตถุที่เกี่ยวข้องผมก็จะเริ่มจากเสนวานเชยแบบที่ที่อาจารย์นำสอน เสน เสนไปวาน เชย นะครับ เสนไปวานเชย อ่ะ เรียงหนึ่ง สอง สาม เสนวานเชย อันนี้คือลำดับแรก ลำดับแรกพอเราได้เสนวานเชยเรียบร้อย เสนวานเชยเรียบร้อยนะครับ เสนโยงกับสุ สุก็คือสุคนนะครับ อ่ะ เราโยง step ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว step ที่สองครับ คราวนี้มาเติมเต็ม เติมเต็มก็คือเสนคือรากพิมเสนต้น วานใบกระวาน เชย รากอบเชยเทศ ตัวนี้ที่ว่ายากคือเดี๋ยวมันจะมีวุ่นกับพิกัดอื่นด้วยนะครับ กระวานก็มีพิกัดอื่นด้วยนะครับ อบเชยก็มี รากพิมเสนต้น รากอบเชยเทศ ไม่ ไม่อบเชยเฉยๆด้วยนะ มีเทศด้วย ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใช้ให้เวลากับมันนะครับ แล้วค่อยๆเติม เติม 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 โอเค สมมุติ สมมุติว่าเราผ่านขั้นที่สองแล้ว ขั้นที่สาม แปลกับสรรพคุณครับ ขั้นที่สาม แปลก่อน แปลสุคน สุคน เราก็อาศัยความรู้ภาษาไทยนิดนึงครับ สุคนมันแปลว่าหอม สุคนแปลว่าหอม เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวยาที่มีกลิ่นหอมสามอย่าง ตัวยาที่มีกลิ่นหอมสามอย่าง เอาละ อันนี้พอช่วยได้ หอม หอมก็สุคนหอมก็ตัวยาที่มีกลิ่นหอมสามอย่าง แล้วสรรพคุณ สเต็ปที่สามนี่สรรพคุณทำไง ผมเอาสอเสือที่เป็นประธานนี่แหละนะครับ เอาสอเสืออีกเป็นประธานช่วยเรา ก็คือผมย่อออกมาเป็นสันเสียด ฤทธิ์สี แล้วก็เสื่องซึม S หมดเลยนะ ตัวสอเสือแล้ว แล้วเป็น S เสียง S หมดเลย สันก็อะไรครับ สันก็สันนิบาต สันย่อมาจากสันนิบาต เสียดก็จุกเสียดนะครับ ฤทธิ์สีแน่นอนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ฤทธิ์สีดวง แล้วสุดท้ายก็เสื่องซึมก็คือไข้เสื่องซึม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นแนวจำของผมคือสันเสียด สันเสียดฤทธิ์สีเสื่องซึมนะครับ อันนี้ตีสุคนให้เวลากับ ให้เวลากับขั้นที่สองหน่อยนะครับ ก็คือส่วนใบราก เป็นรากอบเชยแล้วเป็นเทศด้วย รากพิมเสนต้นนะครับ โอเคครับ ผ่านตีสุคน พิกัดที่ห้าครับ ตรีทิพรสครับ ตรีทิพรสนี้ตัว ตัวกะลำพักขอนดอกเนี่ย มันจะเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะ มันจะมาคู่กันบ่อยๆนะครับ คู่นี้มันหอมนะครับ เพราะฉะนั้นกะลำพักกับขอนดอกตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องย่อเลย เอาเต็มๆไปเลย กะลำพักขอนดอก ของแถมก็คือมันกระเหมือนกัน ก็มีโกรธกระดูกด้วย เพราะฉะนั้นตีทิพรสเนี่ย โกรธกระดูกกะลำพักขอนดอกไปทั้งชุดเลยเต็มๆ ดังนั้นขั้นหนึ่งกับขั้นสองเรารวมกันแล้ว เรารวบยอดเป็นโกฐกระดูกกระลำพักขอนดอก ชุดนี้พอได้แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วขั้นที่สามทำไง <coughs> ขั้นที่สามผมเอางี้ ผมเอาน้ำปลาทิพรสก่อนนะครับ น้ำปลาทิพรสเนี่ยมันมีรสดี ฉะนั้นตรีทิพรสจึงเป็นตัวยาที่มีรสดีนะครับ ตัวยาที่มีรสดีสามอย่าง โอเค เราเราโยงความหมายได้ละ น้ำปลาทิพรสเป็นน้ำปลาที่เขามีรสดี พอเขามีรสดีแล้วยังไงต่อ เพราะเรากินแล้วเกิดอะไรขึ้น กินแล้วเกิดอาการ กินแล้วก็ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นไปถึงธาตุตับปอดใจครรภ์กระดูกนะครับ เข้า เข้าไปข้างในหมดเลยนะครับ เอาใหม่นะ น้ำปลาทิพรสนะครับ มันมีรสดี มันมีรสดี มันกินแล้วชุ่มชื่น ชุ่มชื่นก็มีด้วยนะ ชุ่มชื่น ทำให้ชุ่มชื่นตรงนี้นะครับ สรรพคุณทำให้ชุ่มชื่น กินแล้วชุ่มชื่นไปถึงธาตุตับปอดใจ ธาตุตับปอดใจ อันนี้เครื่องในหมดเลยนะครับ แล้วก็คันกระดูก โอเค ห้าตัวแรกนะครับ จบ ห้าตัวแรก เอา ห้าตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับ ทวน ห้าตัวแรก แล้วเดี๋ยวมาต่อกันครับ สวัสดีครับ